สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่มองหาทาวน์เฮาส์ในแถวสุขุมวิทนะคะ ในราคาเพียงแค่ 2.5 ล้านเท่านั้นเองค่ะ สนใจตามลินดูรายละเอียดนะคะ แผนที่มีขึ้นให้ไว้ประกอบในคลิปแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงซอยสุขุมวิท 93 ค่ะ เข้าซอยย่อยพึ่งมี 21 นะคะ ข้างในจะเป็นโครงข่ายใยแมงมุมเลยค่ะ ถ้าสังเกตจะสามารถเข้าได้ทั้งทางอ่อนนุช สุขุมวิท 93 สุขุมวิท 97 สุขุมวิท 101/1 แล้วสามารถจะไปทะลุออกทางเส้นศรีนครินทร์ได้อย่างสบายเลยค่ะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าตั้งหลายจุดนะคะ หลังนี้ล่ะค่ะทาวน์เฮาส์ที่ลินบอกนะคะ อยู่ในซอยพึ่งมี 21 เข้าจากปากซอยมาประมาณ 300 เมตรเท่านั้นเองค่ะ พื้นที่ของหลังนี้ก็คือ 25.5 ตารางวา ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะโดยประมาณเนี่ย100 ตารางเมตรอยู่แล้วค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์ลักษณะ 2 ชั้นมีทั้งหมดอยู่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ ในโรงรถเนี่ย จะเป็นสามารถจะจอดรถได้ 1 คันยาวๆ สบายๆนะคะ หรือถ้าเราจะดัดแปลงส่วนนี้ ก็สามารถทำมาเป็นที่จอดรถได้ เนื่องจากเราเป็นทาวน์เฮาส์หน้ากว้างเนี่ย เพราะฉะนั้นหมดกังวลในเรื่องการที่จะต้องมาจัดสรรเรื่องของการจอดรถ หรือแม้กระทั่งตัวหน้าบ้านเองก็จอดได้ค่ะนะคะ ก็ เดี๋ยวลินพาเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับในตัวบ้านหลังนี้นะคะ เนื่องจากเราเป็นทาวน์เฮาส์พื้นที่กว้าง 25.5 ตารางเมตรเนี่ย เราจะเห็นได้เลยค่ะพื้นที่ใช้สอยในส่วนด้านล่างเนี่ยมันเปิดโล่งแล้วก็กว้างมากเลย อยู่กันแบบไม่อึดอัดเนี่ยจะลักษณะกึ่งๆเหมือนกับบ้านเดี่ยวได้เลยนะคะ แล้วก็เปิดโล่งทำให้เราสามารถที่จะจัดสรรการวางพื้นที่ใช้สอยต่างๆได้อย่างค่อนข้างลงตัว เหมาะสมมากเลย สภาพบ้านพูดตรงๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะที่จะต้องไปลงทุนอะไรกับการต่อเติมเนี่ย มันพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของการต่อหลังบ้าน แล้วก็สภาพบ้านเนี่ยอยู่ได้เลย อาจจะทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ขยับเข้ามานะคะ ด้วยความที่พื้นที่กว้างเนี่ยแบ่งสัดส่วนออกได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะเป็นนั่งเล่นกินข้าวหรืออะไรต่อมีอะไร เราจะมีห้องน้ำอยู่ในส่วนด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีการเล่นระดับนิดนึงเพื่อป้องกันการลื่นหกล้ม มันสามารถใช้ได้ทั้งเป็นห้องน้ำเปียกห้องน้ำแห้งก็ได้ นะคะ ถ้าจากส่วนห้องน้ำมาเนี่ยเราเห็นมองถ้ามุมมองกลับไปเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าตัวบ้านมีความกว้างมากๆเลย ส่วนที่ลินยืนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีการทำเคาน์เตอร์แล้วก็มี hood ดูดควันไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ มาถึงปุ๊บคุณใช้งานทำความสะอาดคุณใช้งานได้เลยนะคะอาจจะตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของชั้น2ส่วนนี้เราจะเป็นพื้นปาเก้นะคะบนชั้น3เนี่ยโทษค่ะชั้น2เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3ห้องนอน นะคะ3ห้องนอน1ห้องน้ำเดี๋ยวลินพาไปดูห้องนอน master ก่อนซึ่งห้องนอน master เนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะคะพอขึ้นบันไดมาปุ๊บเราดูกลับมานิดนึงนะคะเข้ามาในห้องนอน master ห้องนอนหลัก ห้องนอน master จะมีแอร์แถมให้1ตัว ห้องนอน master นี่จะอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่กว้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามเราต้องการที่จะต่อเติมเนี่ยลินมองแล้วว่าตรงนี้เราสามารถจะ ต่อออกเป็นระเบียงได้เพราะว่าบ้านหลังอื่นเขาก็ต่อกันออกเป็นระเบียงชั้น2นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้สอยเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ พื้นปาเก้ก็โอเคถ้าขัดนิดนึงนะก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องนอนด้านหน้าค่ะ ห้องนอนด้านหน้าก็จะเป็นห้องที่กว้าง วางเตียงวางตู้วางอะไรมีพื้นที่เหลือเฟือ นะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าทำเพิ่มนะด้านหน้าเราต่อเพิ่มเป็นระเบียงออกไปก็ได้เพราะว่าบ้านหลังอื่นเขาก็ต่อเป็นระเบียงมันจะทำให้พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านมากขึ้นแล้วก็สามารถจะจัดสัดส่วนอะไรต่างๆได้มากขึ้นด้วยนะคะถ้ามองเห็นดีๆอย่างบ้านหลังตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะต่อเป็นลักษณะเหมือนลอฟต์แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะเดี๋ยวอีกห้องนึงค่ะเดี๋ยวเราตามดูอีกห้องนึงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่3ซึ่งก็อยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะคะสัดส่วนอาจจะเล็กลงกว่าห้องนู้นสักนิดนึงแล้วก็มีแอร์แถมให้1ตัวจุดเด่นของห้องนี้ก็คือการที่เขามีระเบียงอยู่ตรงนี้ นะ ระเบียงอยู่ตรงนี้ค่ะมันทำให้โปร่งโล่งสบาย ถ้าเราอยากจะต่อเติมเพิ่มเนื้อที่เยอะอยากให้มันมีพื้นที่ใช้สอยเยอะก็คือทำเป็นระเบียงเหมือนฝั่งตรงกันข้ามนะคะบ้านฝั่งตรงกันข้ามก็ทำระเบียงเอาไปเรียบร้อยแล้ว น่าอยู่นะ แล้วนี่ลินมาถ่ายช่วงบ่ายนะแดดไม่ร้อนด้วยค่ะ นะคะ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้ามาขอชมบ้านหลังนี้แล้วลินบอกเลยตรงๆเลยว่าตอนนี้ราคาของเราเนี่ยสุดจ๊าบมากๆเลยสนใจลินให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะคะบนหน้าจอยังไงขอฝากหลังนี้เอาไว้นะคะ บ้านในซอยพึ่งมี 21 ถนนซอยสุขุมวิท 93 ค่ะขอบคุณมากค่ะ